มิกกี้ มิกกี้
ลูก
โอ๊ยอะไรเนี่ย
จริงๆก็หยิบได้เลยลูก
สนใจป่ะ Jasmine, do you wanna put glue in here? เอากาวมาเทสลูก เป็นสีอะไร เอากาวมาใส่ในนี้สิไป
โมงเย็นนั่นแหละ ยังไม่มีใครอยู่เลย
And this one for Mickey. กาวมาลองใส่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้
ทำไมอ่ะ ค่ะไม่เป็นไร
คุมไม่เป็น ได้ไหมคะจัสมิน
ไอ้สีไปไหนแล้วล่ะ Here. ไอ้จิอ่ะมิกกี้ this one for Mickey. บีบ squish อ้าวหัวพันเหรอ
น้องบอกอะไรคะไม่เล่น